ให้เด็กๆวางกระดาษแบบนี้เลยนะคะ แล้วให้เด็กๆพับมุมข้างล่างขึ้นไปทับมุมข้างบนนะคะ ให้เท่ากันทับกันสนิทแบบนี้เลย หลังจากนั้นนะคะ ก็พับอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้ทับกันสนิทเหมือนกับคลิปเลยนะคะเด็กๆ พอได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆคลี่กระดาษออกนะคะ จะได้แบบนี้ แล้วให้เด็กๆพับมุมข้างล่างนะคะ ให้ไปอยู่ตรงกลางกระดาษนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นก็กลับทางกระดาษนะคะ แล้วพับอีกมุมหนึ่งขึ้นไป อันนี้จะเลยกลางกระดาษขึ้นไปถึงกระดาษขอบกระดาษข้างบนนะคะเด็กๆ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เด็กๆใช้กาวนะคะ ทาตรงบริเวณตรงกลางกระดาษนะคะ เพื่อเวลาเราพับกระดาษมันจะได้ทับกันและก็ติดกันสนิทนะคะเด็กๆ พอทากาวเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆพับครึ่งนะคะ เข้าไปตามคลิปวิดีโอเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ทำอีกข้างหนึ่งนะคะเด็กๆ เราก็จะได้รูปทรงคล้ายๆหัวใจแล้วนะคะ แต่ยังไม่เสร็จนะคะ ให้เด็กๆกลับด้านของกระดาษที่เราพับนะคะ เด็กๆเห็นมุมสองมุมข้างบนไหมคะ ให้เด็กๆพับลงเล็กน้อยแบบในวิดีโอเลยนะคะ แล้วมุมข้างๆก็ให้เด็กๆพับลงอีกเล็กน้อยนะคะ พับเหมือนกันเลยทั้งสองข้างนะคะ เราก็จะได้รูปหัวใจแบบนี้ไงล่ะคะเด็กๆ เด็กๆก็สามารถนะคะ เอาไปตกแต่งด้วยสีไม้นะคะ หรือว่าสีเมจิกที่เด็กๆมีก็ได้นะคะ ก็จะได้ตกแต่งออกมาก็จะประมาณนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆสามารถนำหัวใจ แล้วก็ตกแต่งแบบนี้นะคะ ไปให้คนในครอบครัวที่เด็กๆรักได้เลยนะคะ